มาครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสุหมองสุวรรณมื้อนี้ยุคทงหน้าครับพี่น้องมา สูบน้ำออกจากเขานะครับบ่มีหม่องตั้งหม่องว่างถือเอาพี่น้องครับทุลักทุเลจักหน่อยนะครับ นั่งกินอยู่ห่มนี่แหละได้ตำบักหุ่งครับ ไก่ทอดครับโครงไก่ทอด มีรถแล่นผ่านพี่น้องไหม ใบบักกอกครับบักกอกอ่อน อืมบ่มีหม่องว่าง ของสี่ละ โค้งโค้งไก่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องเลย โอ้ตำหุ่งกับรสเด็ดครับแซ่บครับ เอาพี่น้องมา เอามันขี่รถ ดูทง ตอนนี้พักเครื่องอยู่ กินข้าวพักเครื่องไว้สักวันพี่น้อง ตำหุ่งรสเด็ดครับ เผ็ดแซ่บนัว กับโครงไก่ทอดพี่น้อง แบบนี้รส มีรถแล่นผ่านทางเนี่ยเลยพี่น้อง จอดกินข้าวอยู่ข้างทางพี่น้องเลย มีรถมา ขออภัย อ๋อ เอาจานมาหน่อยพี่น้องเลย มามาครับจ้าพร้อมกันพี่น้อง เข้ากันครับ ตำหุ่งใส่บกกอกก้อน